โครงการพระเมตตาสมเด็จย่า มอบรางวัลครูเจ้าฟ้า กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครูที่เสียสละและได้อุทิศตนแก่ส่วนรวม ที่อาคารมูลนิธิพอสว โครงการพระเมตตาสมเด็จย่า ภายใต้ทุนการกุศลสมเด็จย่า จัดพิธีมอบรางวัลครูเจ้าฟ้า กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เชิดชูครูดีเด่นประจำปี 2558 เพื่อให้ครูผู้เสียสละที่ปฏิบัติงานในถิ่นทุรกันดารได้รับการประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเผยแพร่ผลงานคุณงามความดีที่เสียสละความสุขส่วนตนปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเป็นอย่างแบบอย่างแก่ครูนักเรียนและประชาชนทั่วไปโดยคัดเลือกครูดีเด่นจาก 3 หน่วยงานได้แก่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือครูตชด.สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือครูกศน.และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือครูสพฐ.หน่วยงานละ 3 รางวัลรวม 9 รางวัลโดยจัดให้มีพิธีมอบรางวัลในวันที่ 6 พฤษภาคมของทุกปีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ